คลิปนี้พาไปดูครับว่าส่วนประกอบของหลังคาครับแต่ละส่วนเนี่ยมันเรียกยังไงบ้างนะครับแล้วก็หน้าตาเป็นยังไงครับต้องบอกโอกาสดีมากนะครับเพราะปกติแล้วเวลาสร้างบ้านเนี่ยหลังคาเป็นส่วนที่เราแทบจะไม่มีโอกาสได้เห็นเลยใช่ไหมครับพอดีอันนี้มันมีตัวอย่างอยู่ครับก็เลยถ่ายมาให้ดูนะครับอันดับแรกก่อนนะครับถ้าไม่นับตัวหลังคาด้านบนนะครับซึ่งโอเคแล้วแต่นะครับเราจะใช้เป็น C-PAC นะครับเราจะใช้เป็นกระเบื้องอะไรก็ตามครับตัวแรกที่จะใช้รับน้ำหนักของตัวหลังคาครับก็คือเป็นแปนะครับเนี่ยครับก็จะเป็นตัวที่วิ่งยาวทั้งบ้านนะครับก็เป็นตัวที่รับน้ำหนักจากตัวหลังคาที่เป็นกระเบื้องหรืออะไรก็ตามนะครับเพราะฉะนั้นเส้นนี้เขาจะเรียกว่าแปแล้วก็พอถัดจากตัวแปมาครับก็จะมีตัวเป็นคานตัวนี้ครับก็จะเรียกเขาจะเรียกว่าจันทันนะครับตัวจันทันเองครับก็จะวิ่งตามแนวนะครับตั้งฉากกับตัวแปนะครับเพื่อจะรับน้ำหนักตัวแปอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็สุดท้ายครับก็จะเป็นอาเสนะครับตัวนี้ก็จะเป็นคานยาวนะครับเพื่อจะรับน้ำหนักของตัวโครงหลังคาทั้งหมดนะครับเพื่อจะถ่ายลงมาที่บริเวณเสานะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็น3ชื่อสำคัญสำคัญนะครับในมุมของโครงสร้างหลังคานะครับก็จะมีแปนะครับมีจันทันครับแล้วก็มีอาเสนะครับถัดมาครับก็จะเป็นเชิงชายนะครับตัวเชิงชายครับก็จะตัวเป็นตัววัสดุที่เราใช้ปิดครับเนี่ยครับเพื่อบังตัวโครงสร้างด้านในเพื่อความสวยงามก็หวังว่าคงจะได้ความรู้เพิ่มขึ้นนะครับว่าโครงสร้างของหลังคาแต่ละตัวมีอะไรบ้างครับเวลาไปคุยกับช่างครับจะได้คุยกันรู้เรื่องครับลองใช้กันดูครับ